ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับฟังโซนหนังสือ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โซนหนังสือกับผม Kumpanat พอจิตนะครับ วันนี้เอาหนังสืออีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ หันมาให้ความสนใจกับตัวเอง หรือว่าอย่าลืมขอบคุณตัวเอง วันนี้ คุณขอบคุณตัวเองแล้วหรือยังนะครับ แค่เริ่มต้นขอบคุณตัวเอง เราก็จะได้มีความสุขเล็กๆกลับมา หนังสือเล่มนี้จากเพจทำเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ Facebook ที่มีผู้ติดตามกว่า 900,000 คนนะครับ หนังสือเล่มนี้พูดถึงบางครั้ง เราก็มักจะลืมไปว่าตัวเราเองคือคนที่สำคัญ ที่ทำให้มีวันนี้ได้นะครับ หากมองย้อนกลับไป ทุกเรื่องราวที่ผ่านมาเราต่อสู้อย่างเข้มแข็งเพียงใด ผ่านวันหนักๆมามากมายแค่ไหน โดยไม่ยอมแพ้และการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวันก็คือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองนะครับ เพราะว่าเราคือคนที่สำคัญที่ควรได้รับคำขอบคุณมากที่สุด เป็นตัวเองเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในทุกวัน แค่นี้ก็ดีมากแล้วนะครับ ส่งกอดแน่นๆให้กับตัวเอง ไม่สำคัญว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา อย่าลืมกอดตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณ Blockdit อยากสรุปด้วยนะครับ ที่สรุปหนังสือพอสังเขปให้เราได้อ่านได้พอเข้าใจแล้วก็ได้สะดวกแล้วก็ได้ง่ายขึ้น ทั้งนี้ท่านผู้ฟังที่สนใจนะครับ หาอ่านหนังสือเล่มนี้กันได้กับวันนี้ เธอขอบคุณตัวเองแล้วหรือยังนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เอามาสรุปพอคร่าวๆท่านผู้ฟังที่สนใจหาอ่านเพิ่มเติมกันได้นะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าจงโฟกัสไปที่การพัฒนาตัวเองนะครับ ไม่ใช่การพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น เพราะไม่ว่าผลลัพธ์จะเกิดขึ้นหรือว่าจะเป็นอย่างไร แต่เรามีความสุขกับกระบวนการที่ไปสู่จุดนั้น เท่านั้นก็เป็นการเติมเต็มความสุขให้กับตัวเราเองได้แล้วนะครับ หลายคนบอกว่ายิ่งพัฒนาตัวเองเพื่อต้องการพิสูจน์ให้ใครหรือว่าคนอื่นเห็นว่าเราดีแค่ไหนเราทำได้มากแค่ไหนหรือว่าเรา สามารถจะประสบความสำเร็จได้ แต่พอไปถึงจุดนั้นแล้ว ซึ่งระหว่างทางคนคนนั้นที่เราอยากจะพยายามพิสูจน์ให้เขาดูให้เขาเห็นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจเราอะไรเราเลยด้วยซ้ำไป ว่าเราผ่านอะไรมาบ้างหนักหนาแค่ไหนสาหัสแค่ไหนนะครับ ผมก็เห็นด้วยกับข้อนี้นะฮะที่บอกว่าจงโฟกัสในการพัฒนาตนเองเพื่อ ความสุขของเราเองแทนที่จะไปพิสูจน์ ให้กับใครหรือว่าให้กับคนอื่นได้เห็นนั่นเองนะครับ ข้อถัดไปเขาบอกว่าจุดจบบางครั้งก็เป็นจุดเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะครับบางครั้งสิ่งเดิมมันถึงเวลาของมันแล้วและมันก็จะนำไปสู่โอกาสที่จะมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับ สำหรับข้อถัดไปครับสำหรับใครที่อ่านหนังสือเรื่องการตั้งเป้าหมาย อาจจะเคยเห็น มาบ้างนะฮะที่บอกว่าต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่ๆไว้ก่อนแต่บางครั้งการตั้งเป้าหมายที่เพียงพอที่เหมาะสมกับตัวเราไม่เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนแบบไม่เกิดการพัฒนานะครับแต่ก็ไม่ใหญ่จนเกินกำลังหรือว่าจะทำให้เรานั้นเกิดความท้อแท้ได้ เป้าหมายที่พอเหมาะนั้นมีเพียงเราคนเดียวที่รู้ครับ เราจะรู้ว่าเป้าหมายของเราที่พอเหมาะกับเราที่เราสามารถไปถึงเอื้อมไปถึงจะอยู่ที่ระดับไหนอยู่ที่ระดับใดนะ แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับข้อถัดไปนะฮะสิ่งที่ควบคุมได้ยากที่สุดนั่นก็คือความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับต่อให้เราทำดีที่สุดแค่ไหนนะครับมันก็จะยังดีไม่พอสำหรับคนอื่นอยู่ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการทำให้ดีที่สุดในเส้นทางที่เราเลือกนั่นเองโอ้ข้อนี้นี่เห็นด้วยอย่างมากเลยนะครับ เราจะทำดีขนาดไหนดีมากมายขนาดไหนก็ตาม หลายคนอาจจะเคยเจอด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับ มันก็น่าจะยังไม่ดีพอสำหรับคนอื่นอยู่ดีนั่นเองเพราะฉะนั้นตัวเรานะฮะทำให้ดีที่สุดผมเชื่อว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขแล้วด้วยอีกวิธีหนึ่งนะครับ ข้อถัดไปครับมีวลีหนึ่งที่น่าสนใจมากเขาบอกไว้ว่าจงหวังในสิ่งที่ดีที่สุดแต่ก็จงเตรียมรับมือกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดไว้ด้วยเช่นกัน การเตรียมความพร้อมกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดมันคือการมองโลกตามความเป็นจริง หวังได้แต่ก็เตรียมความพร้อมรับมือกับความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยหรือว่าความผิดหวังที่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับเวลาตัดสินใจในเรื่องสำคัญใดก็แล้วแต่นะครับนอกจากจะฟังคำแนะนำคำวิจารณ์จากคนอื่นแล้วอย่าลืมฟังเสียงหัวใจของตัวเราเองด้วยเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราก็คือชีวิตเราไม่ใช่ของคนอื่นนะครับข้อถัดไปครับทุกเช้าเราตื่นมาด้วยเวลา14ชั่วโมงเท่าๆกัน สิ่งที่สำคัญไม่ใช่อดีตหรือว่าอนาคตแต่อยู่ที่ปัจจุบันว่าเราจะทำให้ดีที่สุดได้อย่างไรชีวิตคือข้อสอบที่ยากที่สุดครับบางครั้ง เราไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างไปเพื่ออะไรลองกลับมาถามหัวใจของเราเองว่า เราอยากเป็นใครกันแน่ และเข้าใจว่าตัวเองคือใครอย่างแท้จริง ในวัยเด็กคือวัยที่ควรสะสมความทรงจำที่ดีงามไว้นะครับเพราะว่าความทรงจำเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรานั้นเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆในอนาคตได้เป็นอย่างดี ความเห็นอกเห็นใจคือสิ่งที่ทำให้เราออกจากการเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วมองคนอื่นในมุมในด้านต่างๆเราจะมองคนอื่นเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่ควรจะช่วยเหลือมากขึ้น จะทำให้เรานั้นเห็นแก่ตัวได้ น้อยลงด้วยนั่นเองนะครับ มนุษย์เราต่างอ่อนแอกันทั้งนั้นครับและนั่นแหละก็คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน และความสุขมันจะเกิดขึ้นจากตรงนั้นนั่นเอง ชีวิตเราไม่ต่างอะไรกับห้องทดลองครับเพราะว่ามีทั้งสำเร็จแล้วก็ไม่สำเร็จเช่นกัน มันดีที่เราโฟกัสกับเป้าหมายแต่ระหว่างทางหากไม่สำเร็จลองเปลี่ยนวิธีการไปสู่เป้าหมายดูนะครับ มันน่าจะมีสักทางที่จะเป็นหนทางสำหรับเราที่จะถึงเป้าหมายนั้นสู้ๆนะครับและอีกหนึ่งข้อครับเขาบอกว่าชีวิตเรานั้นสั้นมากชีวิตเรามันสั้นมากนะครับหากเรารอวันที่สมบูรณ์แบบ จะเห็นว่าเรามีไม่กี่วันเท่านั้นที่เป็นวันที่ดี แต่หากลองมองชีวิตอย่างเป็นกลางดูจะพบว่ามีวันที่ดีอีกมากมายเลยนั่นเอง หวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นอีกหนึ่งหนังสือแรงใจดีๆให้กับท่านผู้ฟังนะครับ ในการคอยปลอบตัวเองบ้างในการหันมาให้ความสำคัญ หันมากอดกับตัวเองบ้างหันมาขอบคุณกับตัวเองบ้างนะครับและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านในการดำเนินชีวิตในไม่ว่าจะอยู่ด้านใดก็แล้วแต่ทั้งเรื่องการเรียนเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิต สู้ๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังโซนหนังสือครับ